เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถใช้งานราคาย่อมเยาไปชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถอเนกประสงค์โตโยต้าครับรถแวนโตโยต้า ปี 2005 ขายเพียง 65,000 บาทนั่นเองโตโยต้าอเวนซ่านะครับ ไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัวเลยครับใส่ของได้เยอะ เบาะพับเรียบปรับนอนได้นะครับ ตัวรถสวยครับสะอาดติดแก๊สด้วยประหยัดน้ำมันมากครับไม่ต้องกลัวเปลืองเดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงครับ ห้องโดยสารสะอาดเบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย แต่เดิมเป็นเบาะ3แถวนะครับนั่งได้3แถวนั่งกันสบายๆครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ราคาสุดคุ้ม 65,000 บาทนั่นเองปี 2005 ครับใช้งานกันได้อีกยาว ของเครื่องสภาพดีครับคันหน้าเดิมๆบางๆไม่มีรอยชนหนัก เจ้าของ service ให้เรียบร้อยนะครับตั้งวาล์วเรียบร้อยเปลี่ยนวาล์วน้ำเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับ เปิดอ่าง ล้างน้ำมันเกียร์ล้างกรองเกียร์เรียบร้อยครับ แอร์นี่ก็เปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนให้ใหม่ครับคอมทำใหม่ยังมีรับประกันอีก3เดือนครับน้ำมันเฟืองท้าย service ให้เรียบร้อยครับไปใช้กันได้อีกยาว 65,000 บาทคุ้มๆเลยครับซื้อไปใช้ได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย มีตำหนินิดหน่อยนะครับก็คือกระจกหน้าร้าวครับก็ไปเปลี่ยนกันก็ราวๆ 3,000 บวกลบนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ